ทำจะอีเลยบอก ตักได้ก่อน ปลีกล้วย อืม หิวล่ำ หอมนะเจ้า เวลาไปคั่วใส่อันกระเทียมเจียวแถม เอากระเทียมลงไปก่อน ผัดจนกระเทียมหอม เอาหมูที่ลาบเอาไว้ ใส่ลงไป โอ้ แซ่บ มา มาลิ้นไม้ของเขา อืม กรอบกรอบ อืม สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมเด้อเจ้า เจอกับมนุษย์ที่ชอบกินผักที่สุด <laughs> เด้อเจ้าวันนี้ วันนี้ก็มีเมนูเป็นลาบหมูคั่วนะเจ้า เป็นลาบทั้งเหนือเนาะ อันนี้ก็เบียร์ทำเองนะเจ้า ทำเองกินเองเลยเจ้า หอม หอมมะแขวนขนาดเลย ส่วนผักกับของเขาก็ทางนี้เจ้า ปลีกล้วย หัวละสิบบาทเจ้า มีกะหล่ำปีนะเจ้า แล้วก็ถั่วฟักยาว นี่ ม้วนมาจะอี้เลย <laughs> แล้วก็นี่มะลินไม้ของชอบนะเจ้า แล้วก็นี่นี่ก็ของชอบเหมือนกัน ผักคาวตองนะเจ้า ส่วนแตงกวานี่หั่นมาแล้วเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ ลงมือกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมเจ้า โหฮ้อน ซื้อมาแล้ว มัน มันจะหายฮ้อนแล้วเบียร์ไปอุ่นมาใหม่อีก ขอให้ฮ้อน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  ไว้ตั้งไหน ไว้ตั้งไหน ไว้นี่ เดี๋ยวเอาไปถางมันไว้ก่อน บางครั้งเบียร์อู้ภาษาอย่าง <laughs> ที่ว่าผมเข้าใจก็ต้อง ขอสมาอภัยเต้นนะเจ้า วันนี้ก็ใจมือเหมือนเดิม ถ้ากินมาสุภาพก็สมาอภัยเต้นนะเจ้า มาลงมือ นี่พริก เดี๋ยวก่อน มาลิ้นไม้เจ้า อันนี้เป็นแบบเผาเนาะ อันนี้เป็นแบบสด มา ชิมชิม ย่าเองเจ้า ลาบแบบทางเหนือ นี่ เหมาะขนาดเจ้า มาเจ้าทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนๆทางฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งพม่า แล้วก็เพื่อนๆไทยใหญ่นะเจ้า แล้วก็ เพื่อนๆทางประเทศนอกตัว กินข้าวด้วยกันเจ้า ลาบหมูคั่ว หืม แซ่บ แซ่บหลาย โอ้ ลำลำลำ จุ่มน้ำมัน อืม ผักคาวตอง สิบบาท ปะโทโท <laughs> นักแต่นักว่ะ นี่ ถั่วฟักยาว มาใจเคยตัดเหมือนคนอื่น เอาแบบยาวๆ อันนี้มันได้ อืม มีซ่อนอยู่ อืม ลำ มาที่นี่ กะหล่ำปีกรอบๆ ช่วงนี้ปีวันบ่ค่อยสบายเจ้า ก็เลยกินอาหารจืดๆ กินแต่เบียร์มันได้ เบียร์ก็จดคนเดียว นี่ กรอบไม่กรอบมาฟังเสียงนะเจ้า หืม กรอบอยู่ อืม ทำจะอีหรือเปล่า ตักได้ก่อน ปลีกล้วย อืม เหมาะ อืม ค่อยกินเป็นใบก็ได้ กินแบบไหนก็ได้เจ้า แล้วแต่ใจชอบ แก่นิดนึง อืม หิวล่ำ หอมนะเจ้า เวลาไปคั่วใส่อันกระเทียมเจียวแถม เอากระเทียมลงไปก่อน ผัดจนกระเทียมหอม เอาหมูที่ลาบเอาไว้ ใส่ลงไป โอ้ แซ่บ มา มาลิ้นไม้ของเขา อืม กรอบกรอบ อืม กินบ่อยชอบกิน กินจนที่ว่าหัวขมหรือบ่ขม ชอบ โอ้ ผักคาวตอง หอมหอม สำหรับคนที่มักก็ว่าหอมนะเจ้า ถ้าคนบ่มักก็จะบอกว่าคาว ชื่อมันก็ชื่อผักคาวตองอยู่แล้วเนาะ ใส่จานเอา หืม ข้าวหายไปไหนหมด ซื้อข้าวเหนียว <coughs> กำละสิบบาท กินคาบละห้าบาทก็พอ หมากลิ้นไหม้หรือหมากลิ้นฟ้า กินทั้งแบบดิบ กินทั้งแบบเผา อืม พริกนี่ต้องเอาไว้ข้างบน ถ้าจะกินพริกตัวมันได้แล้วเจ้า โอ้ เผ็ด เพราะว่ากินกับมะลินไหม้แต่เนาะ จัดปลีกล้วย จุ่มไป เสียงพัดลมก็จะดังหน่อยนะเจ้า อืม อืม โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งลำ <coughs> พริกนี่ไม่ไหวเลย ว่าจะกินพริกกับสักหน่อย โอ้โห เต้าอี้ก็ แสบปากเต็มตีแล้ว โอ้ กินน้ำก่อน อืม เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้า เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือคลิปต่อไปของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะเจ้า